สวัสดีค่ะ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสกลนคร เสนอ สรุปข่าวและกิจกรรมเด่นจังหวัดสกลนคร โดยในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ มีข่าวและกิจกรรมเด่นที่น่าสนใจ มาให้ทุกท่านได้ติดตามกันเช่นเคย เริ่มกันด้วยกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน โดยเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทาน จังหวัดสกลนคร พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสกลนคร ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จิตอาสาพระราชทาน และประชาชนจิตอาสา ร่วมกันบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และสาธารณกุศล ที่บริเวณลานวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร ด้วยการล้างกวาดบริเวณลานด้านหน้าวัด ทำความสะอาดคูน้ำลอด แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดสกลนคร จังหวัดสกลนครรับส่งธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติ โดยเมื่อวันที่ สอง มิถุนายนที่บริเวณลานศูนย์วัฒนธรรมไทโซ่ อำเภอกุสุมาน ซึ่งเป็นพื้นที่รอยต่อระหว่างจังหวัดนครพนมกับจังหวัดสกลนคร ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครได้เป็นประธานในพิธีรับมอบธงตราสัญลักษณ์ งานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจังหวัดสกลนครเป็นสายที่ สี่ เป็นการรับธงต่อจากผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม พร้อมนำขบวนธงตราสัญลักษณ์ งานเฉลิมพระเกียรติ ส่งต่อให้กับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครทั้งสี่ท่าน โดยมีกิจกรรมเฉลิมฉลองในวันที่ สาม มิถุนายน ที่บริเวณมณฑลพิธี ด้านหน้าศาลากลางจังหวัดสกลนคร ทั้งการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ การจัดฉายภาพยนตร์ เกี่ยวกับพระราชประวัติ พระราชกรณียกิจ ประวัติศาสตร์ชาติไทย และการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของเยาวชน จากนั้นวันที่ สี่ มิถุนายน ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร นำขบวนธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติ ไปส่งมอบให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ณ บริเวณเขตรอยต่อ ระหว่างจังหวัดสกลนครกับจังหวัดมุกดาหาร ภายในโรงเรียนบ้านกกตูม ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร วันที่ สิบสอง มิถุนายน นายชูศักดิ์รู้ยิ่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครคนใหม่ คนที่ ห้าสิบหก ได้เดินทางเข้ากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดสกลนคร ที่บริเวณประติมากรรมหนองหานหลวง ประตูเมืองสกลนคร เพื่อสักการะอนุสาวรีย์พระยาประจันตประเทศธานี เจ้าเมืองสกลนครคนแรก กราบสักการะองค์พระธาตุเชิงชุม และไหว้หลวงพ่อพระองค์แสน ที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร สักการะศาลเจ้าพ่อมเหศักดิ์กราบสักการะหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ซึ่งอยู่ภายในพิพิธภัณฑ์อัฐบริขารหลวงปู่มั่น วัดป่าสุทธาวาส สักการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้า กราบสักการะหอพระพุทธรูป ศาลพระพรหม ศาลพระภูมิเจ้าที่ และศาลตาศาลยาย ประจำศาลากลางจังหวัดสกลนคร จากนั้นเดินทางพบปะกับภาคส่วนต่างๆที่มารอต้อนรับบริเวณหน้ามุกศาลากลางจังหวัดสกลนครหลังใหม่ โดยมีนายชานนท์วาสิกสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครกล่าวต้อนรับ พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสกลนคร ส่วนราชการ ภาคเอกชน สมาคม และสื่อมวลชน ร่วมต้อนรับอย่างอบอุ่น ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานเปิดกิจกรรม Bike and Fun ปั่นแสนสุข เที่ยวสนุกสุขสบาย ปีที่สอง สนามจังหวัดสกลนคร ซึ่งสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสกลนครจัดขึ้น โดยใช้กีฬาเป็นสื่อในการส่งเสริมเส้นทางการท่องเที่ยวตามรอยบุคคลสำคัญ โดยมีนักปั่นกว่า ห้าร้อย คนเข้าร่วมกิจกรรม สำหรับจังหวัดสกลนครเป็นสนามที่สาม ระยะทาง ห้าสิบเก้า กิโลเมตร มีจุดเริ่มต้นอยู่ที่บริเวณสวนสมเด็จเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ หรือสวนแม่สวนลูกสกลนคร และมุ่งหน้าไปยังวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร สักการะพระธาตุเต่างอยที่วัดสิริมังคละ สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดถ้ำผาแด่น แล้วกลับมาที่วัดป่าสุทธาวาส ที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ที่พุทธศาสนิกชนให้ความเคารพนับถือ ไปติดตามการฟื้นฟูและปรับภูมิทัศน์บริเวณภูน้ำลอด แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์จังหวัดสกลนคร โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและผู้เกี่ยวข้อง ก็ได้ร่วมกันลงพื้นที่เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดพิธีพลีกรรมตักน้ำณแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์สำหรับจังหวัดสกลนครกำหนดที่บ่อพญานาคภูน้ำลอด ซึ่งตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร เพื่อจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ในงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งขณะนี้เทศบาลนครสกลนคร ที่เป็นผู้รับผิดชอบในการบูรณะฟื้นฟู และปรับภูมิทัศน์โดยรอบ อยู่ในช่วงระหว่างดำเนินการ พร้อมทั้งการจัดทำป้ายแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ โดยการประกอบพิธีพลีกรรมตักน้ำณแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ กำหนดจัดขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ สี่ กรกฎาคม ฤกษ์เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเก้านาที พิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ วันที่ เจ็ด กรกฎาคม และพิธีเวียนเทียนสมโภชในวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเปิดกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวที่โรงเรียนบ้านดงหนองเหียน ตำบลเหล่าพลค้อ อำเภอโคกศรีสุพรรณ โดยมีนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสกลนคร นายอำเภอโคกศรีสุพรรณ พร้อมด้วยบุคลากรทางการแพทย์ สาธารณสุข เหล่ากาชาด สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสกลนคร ร่วมกันออกหน่วยให้บริการ เพื่อตรวจรักษาโรคแก่ประชาชน มอบยาชุดพระราชทาน ถุงยางชีพ และลงพื้นที่เพื่อเยี่ยมให้กำลังใจผู้ป่วยติดเตียงและหญิงตั้งครรภ์ นายชูศักดิ์รู้ยิ่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ในฐานะ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสกลนคร ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ นักศึกษา อาจารย์ บุคลากร และประชาชนที่ได้เข้าร่วมในการบริจาคโลหิต เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามโครงการกยศรวมใจปันโลหิต ต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์ปีที่ สิบเอ็ด ที่หอประชุมจามจุรีหนึ่ง มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ทั้งนี้เพื่อสนับสนุนการแก้ไขปัญหาในการขาดแคลนโลหิตสำรองของสภากาชาดไทย เสริมสร้างจิตสำนึกของการทำความดี การเป็นผู้ให้ และสร้างจิตสำนึกสาธารณะในการช่วยเหลือสังคมผ่านการบริจาคโลหิต ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานเปิดกิจกรรม ผู้ว่าพบสื่อมวลชน ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสกลนครจัดขึ้น โดยมีสื่อมวลชนจากทุกแขนง เครือข่ายประชาสัมพันธ์ และอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชน หรืออปมช ในพื้นที่จังหวัดสกลนคร ส่วนราชการและผู้เกี่ยวข้องรวม หกสิบ คนเข้าร่วมกิจกรรม โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครได้เปิดประเด็นการพัฒนาจังหวัดสกลนคร เมืองสงบที่มีเสน่ห์ รวมทั้งการพัฒนาถนนรอบหนองหาน ส่งเสริมให้เป็นสถานที่ในการออกกำลังกาย แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และเป็นแหล่งดูนก โดยมีแนวทางการพัฒนาพื้นที่ สาม แนวทาง คือการกระจายน้ำไปสู่พื้นที่การเกษตรให้ได้มากที่สุด เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาน้ำในการอุปโภคและบริโภคช่วงหน้าแล้ง การผลิตคาร์บอนเครดิต โดยจะเน้นที่การจัดการขยะและการเพิ่มพื้นที่ป่า และการส่งเสริมการท่องเที่ยว สร้างจุดเด่นที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ ปิดท้ายกันที่การลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษา โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา องคมนตรี กรรมการโครงการกองทุนการศึกษา ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาจังหวัดสกลนคร ซึ่งจังหวัดสกลนครได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนการดำเนินงานโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาจังหวัดสกลนคร ซึ่งประกอบไปด้วยโรงเรียนบ้านนาจารกล้วยน้อย อำเภอบ้านม่วง โดยมีโรงเรียนชุมชนบ้านใหม่เป็นโรงเรียนเครือข่าย โรงเรียนบ้านโพนสว่าง อำเภอวานรนิวาส มีโรงเรียนบ้านโนนเจริญศิลป์เป็นโรงเรียนเครือข่าย โรงเรียนบ้านหนองสิม อำเภอคำตากล้า มีโรงเรียนบ้านกุดจานเป็นโรงเรียนเครือข่าย และโรงเรียนบ้านถ้ำเต่า อำเภออากาศอำนวย มีโรงเรียนบ้านดงสารเป็นโรงเรียนเครือข่าย แล้วกลับมาติดตามสรุปข่าวและกิจกรรมเด่นจังหวัดสกลนครได้ใหม่ในเดือนหน้า สวัสดีค่ะ